พร้อมนะคะอ่านับหนึ่งไปลูกหนึ่งสอง โอเคนับหนึ่งนับหนึ่ง มาฝั่งนี้ค่ะ มาพร้อมกันไหมหนึ่งครั้งนี่เดินมาไหมสองครั้ง เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยนะคะวันนี้เราก็จะมีเกมเล็กๆๆให้พวกเราเล่น เกมในที่นี้ก็คือเกมผสมคำผสมคำก็คือผสมคำ คำประกอบด้วยอะไรนะหนึ่งสระสองพยัญชนะตอนนี้ครูยังไม่พูดถึงไม้เอกไม้โทนะเอาแค่พยัญชนะกับสระก่อนเนาะ ถ้าครูบอกว่า คำไหนให้ช่วยกันหา ให้ช่วยกันหาครูจะแยกเป็นสองวงดีไหมคะ อ่า วงนี้นั่งวงกลมวงกลมค่ะนั่งวงกลมวงนี้อีกวงนะคะอีกวงหันหลังมาหันหลังมาจุ่มมาจุ่มมาเออโอเค เนี่ยจุ่มนะจุ่มใครจุ่มเรานะ อะไรบ้างคะครูก็จะขอดูสระโอหน่อยสระโอหาสระโอสระโอสระโออยู่ไหนสระโอ สระโอสระโออ่าสระโอ กลุ่มนี้มีไหมคะสระโอ มีโอเคไม่เป็นไรค่ะสระโอ มีสระโอนะคะชายโยชายโยชายโย ขอสระโอที่เป็นคำเอาคำว่าโด หมุนนี้โดนะหมุนนี้โวเอาโว โวโวเอามาต่อให้เป็นคำนะได้ยังได้ยังต่อต่อต่อ ได้หรือยังคะ อ้าวชูมือคือชูขึ้นค่ะชูขึ้น อ่านพร้อมกัน โว หมู่นี้คำว่าอะไรคะ ครูหาคำว่าอะไรได้คำว่าอะไร อ่านได้คำว่าโบ สะกดดูสิ อ่าสะกดดูสิ อ้าววางลง มีสระเอไหม เอ สระเอ ขี่ม้าคาเป้ลงเรือ เอ เราเรมาเรียนคำสระเอ เอาลืมแล้วเหรอ เอาสระเอก่อน สระเอ ครูจะให้คำว่าเล มีไหมคะเล หมู่นี้เอาคำว่าเก
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วชายโยก่อนชายโย
ได้
อ้าวชายโย คำนี้อ่านว่าไงคะ
เก
เก สะกดว่า
เอเก
อ่าคำนี้อ่านว่าไงคะ เลสะกดว่าไงลูก
ลอย
ลอเอ เล หมู่เพื่อนได้อะไร
เอเก
เก หมู่นี้ได้คำว่า เล ต่อไปโอเคค่ะอ่ะนั่งลง นั่งลงไม่ต้องไอ้นี่นะคะเดี๋ยวคุณครูฟัง เมื่อตะกี้เรามีอยู่สองเมื่อตะกี้เราได้อยู่สองสระสระเอกับสระโอ ซึ่งเป็นสระอยู่ตรงไหนของพยัญชนะคะ สระโออยู่ตรงไหนของพยัญชนะ อ่า อยู่ข้างหน้า สระเอก็อยู่ข้างหน้า เป็นสระเสียง
ยา
เสียง
ยา
ยาว อยู่ตรงไหนหนูก็อ่านตรงนั้นเมื่อกี้หนูได้คำว่าอะไรนะ เกกับคำว่า เล สระโอได้คำว่าอะไร
โอได้คำว่าเบ
โบ กับคำว่าโวใช่ไหมคะเมื่อกี้เราได้สองคำหรือจริงๆแล้วคำพวกนี้มีอยู่มากมายนะคะมีอยู่มากมายไปผสมกับตัวไหนหนูก็อ่านตามนั้นสนุกไหมคะ
สนุก
อ่าจะเล่นกันต่อไหมคะ
เล่
อ่าเล่นกันต่อเนาะหนูก็ผสมคำแล้วก็จะได้คำเยอะแยะเอามาใช้ในชีวิตเรานะคะคำบางคำพยัญชนะบางตัวเราก็เอามาใส่แล้วมันไม่มีความหมายครูก็จะไม่ไม่บอก